ຂໍກາບນະມັດສະການພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານທຸກອາດທຸກອົງ ຂໍສຸຂີຈະເລີນພອນມາຍັງສັດທາຍາດໂຍມ ໂยມພໍ່โยมแม่ จากทางไกลได้ไกลทางภายในสหรัฐอเมริกา และก็ทั้งเมืองลาวทั้งเมืองไทยที่กำลังให้เกียรติรับเบิงรับชมคลิปวิดีโอจากพระอาจารย์นันทนากรสุธรรมโกสาร มื้อนี้อาจารย์มาอัดคลิปวิดีโอเพื่อแสดงความฮู้บุญคุณ ขอบมุกขอบใจมายังศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านทุกคน ที่ได้ให้ความเมตตา มีจิตเป็นบุญเป็นกุศล ในการสละจตุปัจจัยเพื่อมาบำเพ็ญทาน ในการทำพิธีสูตรพระอภิธรรม หรือว่าสูตรให้บุญเนาะ มื้อนี้อาจารย์เองก็ได้ทำพิธีสูตรพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งถึงดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณยะทานใหญ่มหาบุญจันทร์สุธรรมโกสารอยู่ทางเมืองลาว ที่เพิ่นได้มรณภาพไปได้เป็นเวลาครบหนึ่งเดือนพอดีเนาะ เพราะฉะนั้นในมื้อนี้อาจารย์เองก็แสดงความรู้บุญคุณอีกเทื่อนึง และก็ขอบมุกขอบใจมายังสายทางศรัทธาพี่ๆน้องๆเบิดสุขุทุกคนที่บ่ถิ่มบ่ปามาให้ความอบอุ่นให้ความช่วยเหลือให้กำลังใจ โดยเฉพาะญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญร่วมทานในมื้อนี้ หรือว่าผู้บ่ได้มาก็แม่นส่งจตุปัจจัยมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสูตรอภิธรรม และก็เจ้าภาพเจ้าศรัทธา อ่าโฮงทานนำกันเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เองก็ขออนุญาตอ่านรายชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้โมทนาเป็นเจ้าภาพสูตรพระอภิธรรม และก็เจ้าภาพโฮงทานเนาะ เพราะฉะนั้นในมื้อนี้อาจารย์เองเนาะก็ขอแสดงความรู้บุญคุณมายังคณะกรรมการวัดป่าลาวพุทธธรรม โดยเป็นประธานของยามแม่ออกปณีจุลปานพร้อมด้วยคณะบริหารอุปถัมภ์วัดป่าลาวพุทธธรรม เพิ่นก็โมทนาจตุปัจจัยกินทานน้ำยาทานมหาบุญจันทร์สุธรรมโกสารจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย โดลาเนาะ อันนี้ทางอาจารย์เองก็ขอเป็นตัวแทนให้กับคณะสงฆ์ลูกหลานอยู่ทางเมืองลาว ญาติพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว ศิษยานุศิษย์เนาะ ก็ได้รับจตุปัจจัยจากคณะกรรมการวัดป่าลาวพุทธธรรมเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอขอบมุกขอบใจเป็นพิเศษเด้อนำแม่ประธานผู้อุปถัมภ์วัดเนาะ ที่ได้ให้ความแบ่งเบาให้ความช่วยเหลือทางด้านจตุปัจจัยเพื่อจะได้นำจตุปัจจัยดังกล่าวไปบำเพ็ญทานหรือว่าบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนำยาทานใหญ่ของพวกเฮาเนาะ และก็ศรัทธาต่อมาครอบครัวที่สองครอบครัวของยะพ่อออกโยดแม่ออกคำสว่างสุทธิวงศ์จากรัฐเทนเนสซีเออเพิ่นก็โมทนาจตุปัจจัยมาจำนวนห้าร้อยโดลาหรือว่าห้าร้อยโดลา อาจารย์ก็ได้รับแล้วก็ขอขอบใจได้หลายเด้อพ่อออกโยดแม่ออกคำสว่าง อันนี้เพิ่นก็เป็นฮักแพงกับพระอาจารย์เนาะ เพิ่นก็ให้ความช่วยเหลือมาตั้งแต่ อ่ายะทานใหญ่ของเฮาเจ็บเป็นเอ่อเพิ่นก็ให้ความช่วยเหลือโดยการจ่ายค่าหวานค่ายาค่าปิ่นค่าป่วยยะทานของเฮาเนาะหลังจากยะทานเฮาเพิ่นได้มรณภาพไปเอ่อพอออกโยชน์ไม่ออกคำสว่างก็ซอยเหลือมาอีกทางด้านปัจจัยจำนวนห้าร้อยดอลลาร์เด้อขอบใจหลายๆศรัทธาครอบครัวที่สามครอบครัวของแม่ออกแสงมณีจันทร์คติยวงศ์อันนี้เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพหลักคือกันอีกเนาะเจ้าภาพหนึ่งเพิ่นก็โมทนากินทานน้ำยาทานจำนวนปัจจัยสามร้อยดอลลาร์อันนี้ทางอาจารย์ก็ได้รับแล้วขอสาธุโมทนานำเด้อครอบครัวที่สี่ครอบครัวของโยมแม่ออกทองวันทิศสนบุดีแม่ออกปานีพ่อคำหน่อยจุลปานอันนี้ก็พ่อประธานแม่ประธานอุปถัมภ์วัดของเฮาเนาะเพิ่นก็โมทนามาอีกสามร้อยดอลลาร์ก็คือครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้คุณพระคุ้มครองคุณพระรักษาอยู่ดีมีแห้งเจริญก้าวไกลเจริญรุ่งเรืองมั่นยืนศรีวิไลสมดังใจปรารถนาเด้อแม่ออกประธานปานีเด้อเออเจริญเจริญสาธุครอบครัวที่ห้าพระอาจารย์คำใบพิมพ์วงศ์เอ่ออยู่จำพรรษานำพระอาจารย์เองเนาะเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพอ่าสูตรอภิธรรมความพระอาจารย์หรือว่ากินทานน้ำยาทานเฮาสองร้อยดอลลาร์อันนี้ก็ได้รับแล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อขน่อยเด้อเจ้าภาพที่หกอ่าพระมหาคำมณีบัวทิพันธ์อ่าจากอ่าเมืองพิตสเบิร์กเนาะรัฐแมสซาชูเซตส์เออเพิ่นก็โมทนาผ่านแบนโมมาเนาะเป็นเจ้าภาพสูตรอภิธรรมจำนวนหนึ่งร้อยดอลลาร์อันนี้ขน่อยก็ได้รับแล้วขอขอบบุญขอบคุณขอบมุขขอบใจเด้อพระมหาคำมณีเด้อขอให้พระอาจารย์เจริญรุ่งเรืองอยู่ในศีลในธรรมได้เป็นอุปโภคใส่ของออกตนญาติโยมสืบวัดว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาสืบต่อไปขอบใจได้หลายเด้อขน่อยเด้อขออนุโมทนาสาธุครอบครัวที่เจ็ดครอบครัวของพ่อออกสเปนเซอร์แม่ออกคำเบาเนาะเทรโวเออเพิ่นก็โมทนากินทานน้ำยาทานเฮาหนึ่งร้อยดอลลาร์ครอบครัวที่แปดครอบครัวของยายแม่ออกแสงจันทร์ศรีปัญญาโมทนาปัจจัยกินทานน้ำยาทานเฮาอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ครอบครัวที่เก้าครอบครัวของพ่ออ้วนแม่เวียงวงพระจันทร์อันนี้เพิ่นก็เป็นคณะอุปถัมภ์วัดเฮาอีกเนาะก็โมทนาปัจจัยมาหนึ่งร้อยดอลลาร์กินทานน้ำยาทานก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้ค้ำสู้อยู่นูนเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเบิดสุขุสุคนเด้อให้เจริญรุ่งเรืองให้อยู่ดีมีแฮงครอบครัวที่สิบครอบครัวของพ่อออกพงแม่ออกเขื่อนวรสารโมทนากินทานน้ำยาทานอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เด้อพ่อออกพงแม่ออกเขื่อนเด้อครอบครัวที่สิบเอ็ดครอบครัวของพ่อบุญสู้แม่คำพีสามมนตรีอันนี้เพิ่นก็เป็นพ่อแม่ที่คำวัดคำว่ามาโดยตลอดเนาะเออแล้วก็อุปถัมภ์อุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์โมทนากินทานอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ขอสาธุ ครอบครัวที่สิบสองครอบครัวของพ่อนุรัตน์แม่ออกนางหรือแม่ออกอัมพรสนทนาโมทนากินทานอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์อันนี้เพิ่นก็เป็นโยมอุปถัมภ์อุปถากวัดมาโดยตลอดขอบมุกขอบใจเด้อพ่อนุรัตน์แม่ออกนางเด้อ ครอบครัวที่สิบสามครอบครัวของแม่ไหวส้มซืนจากรัฐเพนซิลเวเนียอันนี้เพิ่นก็อยู่ทางไกลโมทนาจตุปัจจัยกินทาน มาอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เด้อแม่ไหวส้มซืนเด้อขอให้สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนมั่นยืน ครอบครัวที่สิบสี่ครอบครัวของยายแม่ออกฮัสดีเทรนเนาะเอ่อจากพูนทางไกลจากรัฐเท็กซัสเนาะสิแม่นเมืองฮิวสตันเนาะขอบมุกขอบใจเด้อเพิ่นก็อุปถัมภ์อุปถากเอ่อให้ความ เอิ้นว่าร่วมไม้ร่วมมือครูบาอาจารย์มาโดยตลอดเนาะบ่ถิ่มบ่ปาเอ่อซอยเหลือจตุปัจจัยมาหลายๆครั้งนับตั้งแต่ยะทานเฮาเจ็บเป็นเพิ่นก็ซอยมาตลอดจนมาฮอดยะทานเฮาเพิ่นมรณภาพไปยังไม่ออกฮัสดีเทรนเพิ่นก็ซอยเหลือมาอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เด้อแม่ออกเด้อ ครอบครัวที่สิบห้าครอบครัวของยังไม่ออกวิไลวันหรือว่าแม่ออกยื่นเนาะอ่าวิไลโมทนากินทานน้ำยาทานนำอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์สาธุครอบครัวที่สิบหกครอบครัวของพ่อออกซักแม่ออกปุน สุทธิวงศ์นราชเนาะโมทนาปัจจัยมาหนึ่งร้อยดอลลาร์อีก ครอบครัวที่สิบเจ็ดครอบครัวของพ่อสมพิษแม่ผู้เวียงพิจิตรขอให้หายจากพยาธิโรคาเด้อพ่อพิษแม่เวียงเด้ออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บก็บ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ให้มีสุขีมีพลังสุขขังตลอดไปสุขใจตลอดกาลยิ่งยืนนานเด้อแม่เวียงพ่อพิษเด้อครอบครัวที่สิบแปดครอบครัวของยังไม่ออกเพชรสมรแหนบโมทนากินทานน้ำยาทานอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ ครอบครัวที่สิบเก้าครอบครัวของพ่อสมศักดิ์แม่ทองสาบัวผ้าอันนี้เพิ่นก็เป็น พ่อแม่คำวัดคำว่าอีกโมทนากินทานน้ำยาทานเฮาหนึ่งร้อยดอลลาร์ครอบครัวที่เก้าครอบครัวของพ่อคำรัตน์แม่สมศรีพรเทวาโมทนากินทาน น้ำยาทานให้อีกหนึ่งร้อยดอลลาร์อันนี้เพิ่นก็เป็นพ่อคำวัดคำว่ามาโดยตลอดเด้อขอบใจได้หลายครอบครัวที่สิบเอ็ดครอบครัวของพ่อออกแด่แม่ออกมุนอวงสนิท เอ่อหรือว่าแม่ออกวาสนาเนาะอาจารย์ก็จื่อชื่อแท้เพิ่นบ่ได้ก็ขออภัยหลายๆ พ่อออกแด่แม่ออกมุวงสนิทโมทนากินทานน้ำยาทานให้อีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เด้อกินบ่บกยกบ่ลง ครอบครัวที่สิบสองครอบครัวของยังไม่ออกเพชรสมรหรือว่าไม่ออกกระแตพรหมจันทร์เนาะเพิ่นก็อุปถัมภ์อุปถากวัดมาโดยตลอดแล้วก็กินทานน้ำยาทานให้อีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ขอสาธุ ครอบครัวที่สิบสามครอบครัวของลิมจีสายสมรโมทนากินทานน้ำยาทานเป็นเจ้าภาพสูตรอภิธรรมและโฮงทานหนึ่งร้อยดอลลาร์ขอให้กินบ่บก จกบ่ลงเด้อท่านไปแล้วได้ขึ้นคือเก่าท่านมื้อเช้าได้เข้ามื้อแลงสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนมั่นยืน ครอบครัวที่สิบสี่ครอบครัวของยังไม่ออกอ่าพ่อออกหมีเด้อหรือว่าพ่อออกหมีจันทจักรวงศ์เนาะโมทนากินทาน น้ำยาทานให้อีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนมั่นยืนเด้อพ่อออกหมีเด้อ ครอบครัวที่ยี่สิบห้าครอบครัวของยุมหมียาลทิพย์ดำเมลขอบใจได้หลายเด้อยุมหมีเด้อเอ่อที่มุทนากินทานน้ำยาทานเป็นเจ้าภาพสูตรพระอภิธรรมในกระโฮงทานหนึ่งหอยดอลลาร์ขอให้บุญกุศลส่วนนี้คำสู้อยู่นู้นขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ในธุรกิจหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดังใจหวังทุกประการมีอายุวันนังสุขังพลังมันยืนมันยืน ครอบครัวที่สิบหกครอบครัวของยามแม่ออกพรดูมัสเอ่ออันนี้เพิ่นก็เป็นเลขาประจำวัดป่าลาวพุทธธรรมของเราเพิ่นก็โมทนากินทาน น้ำยาทานอีกหนึ่งห่อยดอลลาร์ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เด้อแม่ออกพรเด้อกินบ่บกจกบ่ลงให้ย่อยๆยิงๆลำๆด้วยๆครอบครัวที่ยี่สิบเจ็ดครอบครัวของยาแม่เติ้นเออแม่คำบัดคำว่าเฮาพรมวงศาแม่เติ้นพรมวงศาโมทนากินทานน้ำยาทานให้อีกหนึ่งห่อยดอลลาร์สาธุขอให้โยมแม่เติ้นสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนมั่นยืนเด้อแม่เด้อ ครอบครัวที่สิบแปดครอบครัวของแม่ไหวสุขวงศ์มุทนากินทานน้ำยาทานอีกหนึ่งห่อยดอลลาร์ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคามันยืนมันยืนสาธุครอบครัวที่สิบเก้าครอบครัวของยาแม่จิตอ่าหรือว่ายาแม่ออกสมจิตหลวงอาสามุทนามาอีกหนึ่งห่อยดอลลาร์เป็นเจ้าภาพสูตรพระอภิธรรมในกะโฮงทานเนาะขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เด้อแม่สมจิตหลวงอาสาเด้อให้อยู่ดีมีแห่งมันยืนมันยืน ครอบครัวที่สามสิบครอบครัวของแม่ผิวพรศรีวงศาโมทนากินทานเป็นเจ้าภาพสูตรพระอภิธรรมอีกหนึ่งห่อยดอลลาร์ขอให้อยู่ดีมีแห่งมันยืนมันยืนเด้อแม่ผิวเด้อ ครอบครัวที่สามสิบเอ็ดครอบครัวของยาแม่ออกสิริออนหรือว่าแม่ออกตุน เอ่อกิตติราชจากรัฐอาริโซนาเออเพิ่นก็แวนหมู่มาเนาะเออขอบมุกขอบใจเลยอยู่แม่ออกตุนเด้อจากทางไกลเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีปัจจุปัจจัยมาความเป็นเจ้าภาพสูตรอภิธรรมน้ำยาทานใหญ่เฮาก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้ปกปักรักษาคำสู้เพิ่นให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนด้วยเดชเดชะแห่ง คุณพระศรีรัตนตรัยหรือว่าบารมีธรรมทั้งหลายที่ยาทานใหญ่ของเฮาได้บำเพ็ญมาก็ขอให้มาปกมาปองมาคุ้มมาครองให้มีอายุมั่นขวัญยืนมั่นยืนมั่นยืนเด้อครอบครัวที่สามสิบสองครอบครัวของพ่อพรแม่เลี้ยงพรเทวะโมทนาปัจจัยกินทานมาอีกหนึ่งห่อยดอลลาร์ขอให้เป็นของท่านเกียรติท่านทิพย์เด้อพ่อพรแม่เลี้ยงเด้อหายจากทุกโศกโรคภัยหายพยาธิโรคามันยืนมันยืนครอบครัวที่สามสิบสามครอบครัวของ เทียมทองไผ่สมตู่นิด ไส้คำพูนตู่วางและก็นั่งว่างเนาะ พานิวงศ์อันนี้เพิ่นมาจากรัฐแคนซัสเพิ่นก็โมทนากินทานเป็นเจ้าภาพโฮงทานและก็เจ้าภาพศูนย์อภิธรรมจำนวนหกสิบดอลลาร์อันนี้ทางอาจารย์ก็อนุโมทนาสาธุขอให้เป็นผลท่านแก้วท่านทิพย์เด้ออยู่ดีมีแห่งมันยืนมันยืน ครอบครัวที่สามสิบสี่ยังไม่ออกเกียงค่ำกิ่งสดาโมทนากินทานน้ำยาทานเอาหาสิบดอลลาร์ขอให้อยู่ดีมีแห่งมันยืนมันยืนเด้อไม่ออกเกียงค่ำเด้อ ครอบครัวที่สามสิบห้าครอบครัวของพ่อศรีใสเมโรจนาศรีกุลบุตรเอ่อโมทนากินทานน้ำยาทานให้อีกห้าสิบดอลลาร์ ครอบครัวที่สามสิบหกครอบครัวของยมออกเวียงม่อนซามุนตรีโมทนามาอีกห้าสิบดอลลาร์สาธุครอบครัวที่สามสิบเจ็ดครอบครัวของยาพ่อออกลาตรีเออลาศรีจันทร์เนาะเป็นลูกชายของโยมแม่ทองบันที่สนบุรีเฮาโมทนากินทานมาอีกห้าสิบดอลลาร์ ครอบครัวที่สามสิบแปดครอบครัวของยายแม่ออกบัววันหรือว่าแม่พงบรสารโมทนากินทานนุญทานมาอีกห้าสิบดอลลาร์ขอให้มั่นให้ยืนเด้อแม่เด้อ ครอบครัวที่สามสิบเก้าครอบครัวของพ่อกุลเมสีเขียวสีดาโมทนากินทานห้าสิบดอลลาร์สาธุ ครอบครัวที่สี่สิบครอบครัวของแม่บัวพันธ์สุดตันเนาะเออเพิ่นก็โมทนากินทานนำยทานอีกห้าสิบดอลลาร์สาธุครอบครัวที่สี่สิบเอ็ดครอบครัวของอ่าพ่อออกจิมแม่ออกมินตราท้าวนาคาบลูโกเนาะโมทนากินทานนำยทานห้าสิบดอลลาร์ขอให้กลับขึ้นไป ร้อยเท่าพันเท่าให้อยู่ดีมีแห่งมันยืนมันยืนเด้อครอบครัวที่สี่สิบสองครอบครัวของแม่คำวันมาราทองโมทนากินทานห้าสิบดอลลาร์สาธุครอบครัวที่สี่สิบสามครอบครัวของพ่อกรพัฒน์เมษายแก้วอินทราศีโมทนากินทานอีกห้าสิบดอลลาร์ขอให้มันให้ยืนเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ ครอบครัวที่สี่สิบสี่ครอบครัวของพ่อออกแด่แม่ออกเด่นจันทวงศ์โมทนากินทานมาอีกห้าสิบดอลลาร์ ครอบครัวที่สี่สิบห้าครอบครัวของยายแม่ออกสุกฮอปแมนลูกยายแม่ตุหลอดศรีวงศาโมทนากินทาน น้ำยาทานเอาห้าสิบดอลลาร์ขอให้เป็นของท่านเกี่ยวท่านทิพย์เด้อแม่ออกสุกเด้อขอให้อยู่ดีมีแห่งมันยืนมันยืน ครอบครัวที่สี่สิบเจ็ดครอบครัวของแม่กรุงศรีสมวิมานเอ่อโมทนากินทาน น้ำยาทานเอาอีกสี่สิบดอลลาร์ขอให้มันให้ยืนเด้อแม่เด้อครอบครัวที่สี่สิบเจ็ดครอบครัวของพ่อศรีสุพรรณแม่สง่าคำสุขอนุโมทนากินทาน อ่าเป็นเจ้าภาพศูนย์อภิธรรมอีกสี่สิบดอลลาร์ขอให้มันให้ยืนอยู่ดีมีแห่ง อ่าให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์ครอบครัวที่สี่สิบแปดครอบครัวของแม่จุ่มพิมสอนแม่ออกแอโพธิเสนเออเพิ่นโมทนารวมกันสี่สิบดอลลาร์เป็นเจ้าภาพศูนย์อภิธรรมขอสาธุโมทนา ครอบครัวที่สี่สิบเก้าครอบครัวของยายแม่ออกกองศรีวิไลศักดิ์เออโมทนากินทานน้ำยาทานอีกสี่สิบดอลลาร์สาธุ ครอบครัวที่ห้าสิบครอบครัวของแม่ออกวังพรหมวงศ์เออโมทนากินทานอีกสี่สิบดอลลาร์สาธุครอบครัวที่ห้าสิบเอ็ดครอบครัวของผู้บ่ประสงค์ออกนามเนาะเออเพิ่นโมทนามาสามสิบสองดอลลาร์สาธุ ครอบครัวที่ห้าสิบสองครอบครัวของแม่ออกบัวลองราชภูมิโมทนากินทานอีกสามสิบดอลลาร์สาธุครอบครัวที่ห้าสิบสามครอบครัวของแม่ไผ่พอลอยเดวิสเอ่อโมทนากินทาน น้ำยาทานอีกสามสิบดอลลาร์สาธุครอบครัวที่ห้าสิบสี่ครอบครัวของพ่อคำศรีเมบูลวงราราเนาะโมทนากินทานอีกสามสิบดอลลาร์ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์ให้มันให้ยืนเด้อตุพ่อตุแม่เด้อ ครอบครัวที่ห้าสิบห้าครอบครัวของพ่อคำประสงค์เมนิดฟองสมุทรโมทนากินทานอีกสามสิบดอลลาร์ ครอบครัวที่ห้าสิบหกครอบครัวของแม่สุกันจันทิราชโมทนากินทานอีกสามสิบดอลลาร์ขอให้เป็น ผลทานประเสริฐและศักดิ์สิทธิ์เด้อเมกันเด้อขอให้ไปค้ำสู้ชีวิตครอบครัวลูกหลานให้มันให้ยืนหายจากทุกโศกโรคภัยหายพยาธิโรคามันยืนมันยืนเด้อครอบครัวที่ห้าสิบเจ็ดผู้บ่ประสงค์ออกนามอีกเนาะสามสิบดอลลาร์เพิ่นโมทนามาครอบครัวที่ห้าสิบแปดครอบครอบครัวพ่อคำฟองเมซุมสิภากองวิเศษเออโมทนากินทานวิญญาทานสามสิบดอลลาร์สาธุ ครอบครัวที่ห้าสิบเก้าเอ่อครอบครัวของยาเมออกบรรณรีกงไสยสอนโมทนาอีกเก้าดอลลาร์ครอบครัวที่หกสิบครอบครัวของแม่สมจิตบุพาวงศ์โมทนากินทาน น้ำยาทานอีกเก้าดอลลาร์ครอบครัวที่หกสิบเอ็ดเนาะครอบครัวที่หกสิบเอ็ดครอบครัวของแม่วันทองเอ่อโมทนากินทานอีกสิบดอลลาร์ครอบครัวที่หกสิบสองครอบครัวของยาแมวเอื้อยบัวลินบุญทวีเพิ่นอยู่พูนทางไกลพุ่นเนาะไกลๆบิงคำตันพุ่นเออขับรถไปก็สองชั่วโมง เพิ่นโมทนาจตุปัจจัยมาเป็นเจ้าภาพอีก ห้าสิบดอลลาร์อันนี้ทางอาจารย์ก็ได้รับแล้วเด้อยังไม่ออกเอื้อยเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งมันยืนมันยืนเนาะอันนี้คือรายชื่อที่พ่อแม่ญาติโยมโดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ให้ความเมตตาและก็ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่ที่ฮักแพงทั้งหลายจากทั้งไกลและไกลเนาะทั้งภายในและต่างประเทศโดยเฉพาะญาติโยมภายในสหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นก็ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพโรงทานเป็นเจ้าภาพสูตรอภิธรรมในมื้อนี้จำนวนหกสิบสองเจ้าภาพเนาะจตุปัจจัยรวมได้ทั้งหมดที่พ่อแม่กินทานมาจำนวนปัจจัยได้ หกพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์เอออันนี้อาจารย์รวมแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์เองก็ฮู้ สึกดีมุกดีใจและก็ขอบใจได้หลายที่พ่อแม่ญาติโยมบ่ถิ่มบ่ปา เอ่อเวลาอาจารย์ มีความทุกข์ญาติโยมก็ให้กำลังใจ เวลาอาจารย์ต้องการ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเอ่อญาติโยมก็ซอยตามกำลังศรัทธาอันนี้แสดงออกถึงความฮักแพงความมีเมตตาจิตความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะถึงอาจารย์สิบ่ได้เมื่ออ่าความด้วยโตพระอาจารย์เองแต่ว่าญาติโยมก็ให้ อ่าความอุปถัมภ์อุปอุปถัมภ์ค้ำสู้อุปถัมภ์อุปถากให้กำลังใจอาจารย์มาโดยตลอดเนาะอาจารย์ก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อและก็นำพาศรัทธาญาติโยมเนาะนำพา อ่าสร้างสาวัดว่าให้เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าเนาะอันนี้อาจารย์ก็ ขอเป็นตัวแทนให้แก่ศิษยานุศิษย์และก็ออกตนญาติโยมพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเนาะโดยเฉพาะอาจารย์เองก็แนะนำหลานผู้หนึ่งเนาะก็ขอบมุกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งฮู้บุญคุณนำโยมพ่อโยมแม่ขอแสดงความฮู้บุญคุณอย่างสุดซึ้งและก็เลิกซึ้ง เอ่อ ที่โยมพ่อโยมแม่เฮาได้มีจิตเมตตาช่วยเหลือจตุปัจจัยเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโมทนาปัจจัยมาร่วมกินร่วมทานนำยาทานใหญ่เฮาเนาะ บุญคุณครั้งนี้ขอจารึกไว้จนตราบเท่ากาลนานเนาะ จน จนสิ้นลมหายใจของพระอาจารย์เองเนาะ จะขอตอบแทนญาติโยมด้วยการบำเพ็ญเพียรบุญกุศลทั้งหลายเพื่อแผ่เมตตาจิตให้กับออกตนญาติโยมที่ได้มาร่วมกินร่วมทานเนาะ มาเป็นเจ้าภาพโฮงทานเป็นเจ้าภาพ อ่า สูตรพระอภิธรรมเนาะ แล้วก็ด้วยเดชเดชะแห่งคุณงามความดีของพ่อทานเฮาเนาะ เอ่อ เพราะว่าเพิ่นก็บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีพ่อทานมหาบุญจันทร์สุธรรมโกศลเนาะ จนอายุเพิ่น เจ็ดสิบหก ปี ห้าสิบห้า พรรษา เอ่อ ถือว่าเป็นพระเถระองค์หนึ่ง เอ่อ ที่ว่ามีบารมีสูง เอ่อ มีความเมตตาแก่ศิษยานุศิษยานุศิษย์และก็ออกตนญาติโยมเนาะ จากทางไกลได้ไกล เพราะฉะนั้นในเมื่อเพิ่นจากไป เฮาผู้เป็นลูกเป็นหลานโดยเฉพาะอาตมาภาพเองในนามหลานผู้หนึ่งเนาะ เอ่อ ก็ได้พยายามเฮ็ดให้เพิ่นดีที่สุดเนาะ สมเพิ่นเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สมเพิ่นเป็นให้ผู้ชี้ทิศเยื้องทางสอนอาจารย์มาเนาะ ให้สามารถมีความรู้ความสามารถความฉลาดหลักแหลม เอ่อ อันนี้ก็คือบุญคุณของเพิ่นที่อาจารย์ได้อาศัยไผเพิงเพิ่นเนาะ ตั้งแต่นับมือบวชถือว่าเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่อีกผู้หนึ่งเนาะ เอ่อ ในทางพระพุทธศาสนาว่าซั่นซะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เองในนามลูกหลานก็บ่มีหยังจะตอบบุญแทนคุณ ก็ขออ้างอิงเอาคุณศีลคุณธรรมเนาะ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อาจารย์ได้บำเพ็ญมาก็ดี หรือพ่อทานเฮาได้บำเพ็ญมาก็ดี ก็ขอให้มาปกมาปองมาคุ้มมาคล้องศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมกินร่วมทานเป็นเจ้าภาพสูตรพระอภิธรรมเป็นเจ้าภาพโฮงทานในงานครั้งนี้ก็ขอให้ญาติโยมเจ้าศรัทธาทุกท่านทุกคนให้อยู่ดีมีแรงให้มีแต่ความสุขความเจริญ หายจากทุกข์หายจากโศกหายจากโรคหายจากภัยหายจากเคราะห์เสนียดจังไรหายจากพยาธิโรคาญาติโยมที่ได้กินทานมาในมื้อนี้ผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละพันหรือว่าผู้ละ ห้าสิบผู้ละสี่สิบเนาะ เอ่อ ตามกำลังศรัทธาก็ขอให้กลับคืนไปห้อยเท่าพันที่เนาะ กินบ่บกจกก็บ่ให้ลงทานมื้อเช้าก็ให้ได้ข้าวมื้อแลง ขอให้มีสุขภาพร่างกายเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแรงประสบผลสำเร็จอยู่ในหน้าที่การงาน เอ่อ ในครอบครัวเรือนซ่านให้มีแต่ความมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขด้วยทรัพย์สินบ่อึดบ่จนบ่เจ็บบ่จนให้มีแต่อายุวรรณะสุขาภระทุกทิพาราติการทุกทานทุกคนด้วยเทอญ ขอเจริญพรอนุโมทนาสาธุ แจ้งข่าวอีกสุดท้ายเนาะยังบ่ทันสุด <laughs> แจ้งข่าวสุดท้ายก็คือมื้อถวายเพลิงหรือว่ามื้อจัดงานฌาปนกิจของยะทานใหญ่ของเฮาเนาะก็คือมื้อวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ่อเดือนเอโปรหรือว่าเดือนสี่สากลเนาะเอ่อถ้าว่าบ้านเฮาก็เป็นเดือนเมษาเนาะเออหลังจากสงกรานต์แล้วหลังจากปีใหม่ลาวแล้วเนาะวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามวันนี้เออจะได้มีพิธีถวายเพลิงหรือว่าหรือว่าจัดงานฌาปนกิจให้ยะทานเฮาเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอข่าวบุญเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมเฮาผู้อยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยอยากจะเป็นเจ้าภาพหรือว่าอยากจะร่วมกินร่วมทานนำอ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำพระอาจารย์เองเนาะเพื่ออุทิศหาดวงวิญญาณของยะทานใหญ่ของเฮาก็สามารถติดต่อนำพระอาจารย์ก็ได้เนาะทางเบอร์โทรศัพท์ ห้า แปด ห้า เก้า หก เจ็ด หก สี่ สี่ เจ็ด หรือว่าติดต่อมาทาง Facebook อาจารย์ก็ได้นันทนากรเนาะสุธรรมหรือว่าทาง Facebook Fanpage ก็ได้เออเทศแด่ลาวเดิมเพราะว่าคลิปนี้อาจารย์สิอัพลงใน YouTube เนาะเออญาติโยมอยากความอุปโมทนาตามกำลังศรัทธาก็สามารถติดต่อฝากคอมเมนต์ไว้รายละเอียดต่างๆเนาะว่าอาจารย์อยากโมทนากินทานน้ำยาทานเฮาเออสิเฮ็ดแบบใดแล้วอาจารย์สิให้คำแนะนำเนาะเออติดต่อทางพระอาจารย์วิรัตอยู่ทางเมืองลาวก็ได้เนาะเดี๋ยวอยู่ทางเมืองลาวสิสะดวกเนาะสำหรับญาติโยมผู้อยู่ทางเวียงจันทน์อยู่ทางปากเซหรือว่าทั่วประเทศลาวเฮาเนาะเออผู้อยากความกินร่วมทานศิษยานุศิษย์ลูกหลานจากทางไกลได้ไกลก็แม่นสามารถติดต่อพระอาจารย์วิรัตเด้อเออหรือว่าติดต่อมาทางพระอาจารย์ก็ได้ถ้าว่าบ่สะดวกทางพระอาจารย์วิรัตเนาะอาจารย์ก็สิแนะนำให้เออญาติโยมอยู่ทางเมืองไทยเนาะอยากอุปโมทนาก็ติดต่อมาถามรายละเอียดต่างๆดังที่ข้อมูลและอาจารย์ได้บอกเป็นเบื้องต้นว่าจะเป็นเบอร์โทรเป็น Facebook ก็ดีเนาะญาติโยมก็สะดวกทางใดก็ติดต่อมาทางนั้นเนาะเอาถ่ายสุดสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากข่าวบุญไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะขอให้ทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและก็เจริญพรขอบใจได้หลายเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใน Facebook Fanpage แล้วก็ยังทาง YouTube เทเลเล่าเดินน้ำเด้อเอาขอบใจได้หลายพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าเจริญพร